สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ ก็จะมาอ่านให้ทุกท่านทุกคนได้รับรู้รับฟังนะครับ เกี่ยวกับหนังสือสุขภาพนักสร้างบารมีนะครับ บทที่ 4 การระวัง ภาวะ สมดุลของอิริยาบถ การระวังรักษาสมดุลของอิริยาบถ หมายถึง การนั่งนอน ยืนเดินวิ่งทำงานหรือกิจกรรมใดๆก็ตามต้องฝึกตัวเองให้มีสติ ระวังแนวกระดูกหลังสันหลัง ให้อยู่ในแนวแกนปกติของร่างกายอยู่เสมอ ด้วยการยืดแนวกระดูกสันหลังอย่างถูกวิธี การรักษาแนวกระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวแกนปกติ ต้องใช้การยืด ไม่ใช้การดัด เพราะการดัดไม่ว่าจะดัดให้โค้งงอไปทางใดทางหนึ่งก็ตาม ย่อมทำให้เกิดการบีบกั้น การไหลเวียนของเลือดน้ำเหลือง และมีผลทำให้การส่งสัญญาณ ระบบประสาทบกพร่อง อันหนึ่งตามปกติของร่างกาย ของเราจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงอยู่ตลอดเวลากระดูกสันหลังจึงอยู่ในสภาพเหมือนถูกดึงให้ผิดปกติไป จากแนวแกนปกติของร่างกาย อยู่ตลอดเช่นกันเราจึงต้องต้านแรงโน้มถ่วงด้วยการยืดแนวกระดูกสันหลังให้กลับสู่แนว แกนปกติ ของร่างกายอยู่เป็นประจำ และต้องยืดอย่างถูกวิธีอยู่เสมอ ก็จะทำให้โครงสร้างของร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุลตลอดเวลา ก่อนที่จะพูดถึงการทำให้โครงสร้างของร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุลหรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าการรักษาสภาวะสมดุลของอิริยาบถนั้น เรา ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของกระดูกสันหลังซึ่งอยู่ในแนวแกนปกติเสียก่อน กระดูกสันหลังส่วนคอ กระดูกสันหลังส่วนอก กระดูกสันหลังส่วนเอว กระดูกเบนเนบกระดูกก้นกบ นะครับ นี่นะครับ โครงสร้างของกระดูกสันหลังแบ่งเป็น3ส่วนดังนี้ 1. ส่วนบนประกอบด้วยกระดูกสันหลังส่วนคอ จำนวน7ปล้อง 2. ส่วนกลางประกอบด้วยกระดูกสันหลังส่วนอก ส่วนที่มีซี่โครงจำนวน12ปล้อง 3. ส่วนล่างประกอบด้วยกระดูกสันหลังส่วนเอว จำนวน5ปล้องรวมถึงกระดูกกระเบนเหน็บ และกระดูกก้นกบด้วย อิริยาบถสมดุลพื้นฐานอิริยาบถสมดุลพื้นฐานหมายถึงท่าทางที่ทำให้กระดูกสันหลังแต่ละส่วน ยึดอยู่ในแนวแกนปกติอยู่เสมอเพื่อรักษาความสมดุลของโครงสร้างของร่างกายให้ได้ตลอดเวลามีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1. ยืดตัวขึ้นและดึงหน้าท้องให้แฟบ เข้าหากระดูก สันหลังอยู่เสมอเป็นการทำให้กระดูกสันหลังส่วนล่าง ตั้งแต่กระดูกก้นกบจนถึงกระดูกสันหลัง ส่วนอกท่อนล่างสุดยืด ตรงอยู่ในแนวแกนปกติของร่างกายเนื่องจากกระดูกสันหลัง ส่วนล่างนี้ถูกควบคุมด้วยกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้อง เราจึงต้องพยายามยืดตัวขึ้นแล้วก็ดึงหน้าท้อง ให้แฟบเข้าหากระดูกสันหลังไว้เสมอ และหายใจเข้าทางจมูกให้ลึกๆช้าๆโดยไม่ทำให้เกิดเสียง เล็งลมหายใจไปที่กลางท้อง ให้ทรวงอกซี่โครงและปอดยืดขยาย อย่างเต็มที่เมื่อหายใจออกก็ออกจากจมูกช้าๆโดยไม่ทำให้เกิดเสียงการหายใจเช่นนี้ จะช่วยให้แนวกระดูกสันหลัง ถูกยืดอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ยืดอกขึ้นพร้อมทั้งดึงกระดูกสะบักด้านหลังให้ชิดกัน ที่บริเวณกลางแนวกระดูกสันหลังเสมอ การทำท่านี้กล้ามเนื้อระหว่างกระดูก สะบัก จะบังคับกระดูกสะบักให้เข้าหากัน โดย ไม่ต้องยกไหล่ปล่อยมือทั้งสองข้าง ลงข้างลำตัวโดยไม่ต้องเกร็ง ท่านี้จะทำให้กระดูกสันหลังส่วนกลางบริเวณที่เป็น ทรวงอกยืดอยู่ขึ้น ถูกยืดขึ้น ได้ตรงที่สุด 3. ยืดคางเข้ามาชิดคอโดยรักษาหน้าให้ตั้งตรงด้านหลังคอและท้ายทอยยืดตรงขึ้นเป็นการทำให้กล้ามเนื้อคอสามารถยืด กระดูกสันหลังส่วนบนตั้งแต่กะโหลกศีรษะจนมาถึงระดับบ่าให้ตรง ให้ตรงกับเข้าสู่แนวปกติของร่างกายตลอดเวลา เพื่อให้เข้าใจ ให้ง่ายขึ้น อิริยาบถสมดุลพื้นฐาน3ประการที่กล่าวมานี้ จะเรียกใหม่ว่าท่าพื้นฐาน แทนก็ได้และเพื่อรักษาท่าพื้นฐาน เหล่านี้ ให้ได้ตลอดเวลาควรท่องในใจเสมอว่า ท้องชิดหลัง สะบักชิดก้น คางชิดคอ เราจำเป็นต้องมีสติระวังตนให้รักษาท่าพื้นฐานไว้เสมอ และฝึกให้เป็นนิสัย ผู้ที่ไม่เคยทำก็มักบอกว่านั่นเป็นเรื่องผิดธรรมชาติแต่หารู้ไม่ว่า คนที่มีสุขภาพดีอยู่เสมอนั้นแนวกระดูกสันหลังของเขายืดตรงอยู่แล้ว โดยไม่รู้ตัว ธรรมชาติสอนให้ทำอย่างนั้นแต่การที่คนส่วนใหญ่ ยืดไม่ขึ้นก็เพราะโครงสร้างของร่างกายขาดความสมดุลนั่นเอง เนื่องจากมีกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและพังผืดยืดตรงบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ดึงรั้งอยู่แม้เพียงเล็กน้อย ก็ปล่อยตามใจ แรงดึง รั้งนั้นโดยไม่ยอมฝืนเลย แรงดึงเลย โดยไม่ยอมฝืนแรงดึงเลยครั้นนานไปก็ทำให้ ผิดปกติไปทั่วร่างกาย เราจำเป็นต้องรักษาท่าพื้นฐานไว้เสมอแต่ครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า จะต้องควบคุมร่างกาย ให้แข็งทื่อเหมือนหุ่นยนต์อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากท่ายืดพื้นฐานดังกล่าว ยังมีวิธีการสำหรับปรับท่าทางบางท่า ให้เหมาะสมได้เช่นแทนที่จะก้มลงไปหยิบของที่พื้นก็ใช้วิธีการย่อเข่าลงไปหยิบ เพื่อเมื่อหยิบของได้แล้วก็ยืดตัวขึ้นตรงๆหรือ เวลาจะพูดอะไร หรือเวลาจะดูอะไรเราต้องทำให้กระดูกของเรา ยืด ไม่ใช่ยื่นหน้ายื่นคางออกไป จนกระดูกคอ ย้ายผิดที่ จนกระดูกคอย้ายผิดที่ไปมากแล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นนานๆซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหา กับเส้นเลือด ที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองเป็นต้น การรักษาท่าพื้นฐานตามหลักการที่กล่าวมานี้ เมื่อ ทำซ้ำบ่อยๆจนเกิดเป็นนิสัยก็จะทำให้โครงสร้างของร่างกายเกิดความสมดุล อยู่เสมอส่งผลให้ร่างกายอยู่ในสภาวะปกติตลอดเวลา อิริยาบถ ในชีวิตประจำวันที่ถูกและผิด ปฏิบัติ ตามท่าหลักพื้นฐานทั้ง3ประการดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น วางมือบนตักให้แขนทั้งสองแนบชิดลำตัวถ้าแขนสั้นเกินไปควรหาเบาะ เบาๆมาลองมือ เพื่อไม่ให้ ไหล ลู่ลงไปมากแม้เวลาผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังและคอ ต้องตั้งตรง หัวไหล่ ผึ่งผ่าตลอด รูปที่ 4-5 ท่านั่งสมาธิที่ถูกต้อง ท่านั่งสมาธิที่ผิด รูปที่ 4-6 ท่านั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้าเข้าหาลำตัวยืดหลังและคอให้ตรง ด้วยท่าพื้นฐาน ท่านั่งพับเพียบที่ถูกต้อง 4-7 ท่านั่งพับเพียบที่ผิด อะไรที่ถูกที่ผิด ท่านั่งเทพบุตร ยืดหลังและคอให้ตรงด้วยท่าพื้นฐาน รูปที่ 4-9 ท่านั่งเทพบุตรที่ถูกต้อง รูปที่ 4-10 ท่านั่งเทพบุตรที่ผิด ท่านั่งบนเก้าอี้ นั่งบนเก้าอี้โดยไม่พิงหลัง วาง ก้นให้ชิดขอบหน้าของที่นั่ง วางเท้าบนพื้น ให้แข้งตั้งฉากกับพื้น ให้เท้าทั้งสองข้าง เป็นฐานรับน้ำหนัก ร่วม กับก้นยืดหลังและคอให้ตรงด้วยท่าพื้นฐาน เหมือนพร้อมจะลุกขึ้นได้ทันที นั่งพนักนั่ง พิงพนักวางก้นให้ชิดกับ พนักก่อนแล้วจึง พิงให้เต็มหลัง ควรเลือกเก้าอี้ที่มีพนักเป็นแผ่นตรง ไม่โค้งแอ่น หรือโอบรอบหลัง เพราะจะทำให้โครงสร้างกระดูกสันหลังผิดรูป ไป รูปที่ 4-11 ท่านั่งบนเก้าอี้ที่ถูกต้อง รูปที่ 4-12 ท่านั่งสมาธิท่านั่งบนเก้าอี้ที่ผิด ท่านั่งอ่านหนังสือบนโต๊ะ จัดท่านั่งให้กระดูกสันหลังยืดตรง ดังรายละเอียดในหัวข้อท่านั่งบนเก้าอี้ปรับ มุมหนังสือหรือลำตัวเพื่อให้สบาย ตามอง หนังสือได้สบาย โดยที่คอและหลังไม่โค้งหรือแอ่น รูปที่ 4-13 ท่านั่งสมาธิ ท่านั่งอ่านหนังสือที่ถูกต้อง รูปที่ 4-14 ท่านั่งอ่านหนังสือที่ผิด <coughs> 6 ท่านั่งขับรถยนต์ บวกการม้วนผ้ารองหลัง นั่งให้ก้นชิด พนักพิงตลอดเวลา ปรับเลื่อนที่นั่งให้เท้าสามารถเหยียบคันเร่งและเบรกได้เต็มที่ โดยเข่ายังงออยู่เล็กน้อย จับพวงมาลัยที่ตำแหน่งเลข 9 และ 10 ของนาฬิกา งอข้อศอก พอสบายขณะ หลังพิงพนักเต็มที่ ปรับพนักพิง ให้ตั้งหรือเอนพอสบาย โดยคงสภาพแขนและขาตั้งดังกล่าวแล้วหลังต้อง พิงพนักให้เต็มที่ตลอดเวลาที่ขับรถ รูปที่ 4-15 ท่านั่งขับรถที่ถูกต้อง รูปที่ 4-16 ท่านั่งขับรถที่ผิด เนื่องจากพนักพิงของที่นั่งในรถส่วนใหญ่ ในปัจจุบันถูกออกแบบให้โค้งและรอบตัว ตามแนวคิดเพื่อความปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แต่เป็นเหตุให้คนขับและผู้โดยสารถูกบังคับ ให้หลังโก่งโค้ง ไหล่ห่อ และ ทรวงอกถูกบีบรัดอย่างต่อเนื่องจนโครงสร้างเสียสมดุล เราสามารถแก้ปัญหานี้ให้กระดูกสันหลังยืดตรงทรวงอกขยายและไหล่ผึ่งผายโดยการใช้ผ้า เช็ดตัว ผืนขนาดกลางม้วนเป็นแท่งหรือใช้วัสดุที่มีความอ่อนนุ่มทำเป็นแท่งยาวเพื่อหนุน รองแนว กระดูกสันหลังในขณะที่ขับรถหรือ โดยสารรถ การใช้วัสดุรองหลัง รูปที่ 4-17 การใช้วัสดุรองหลัง รูปที่ 4-18 การนั่งขับรถด้วยวัตถุรองหลัง 7 ท่ายืนท่าเดินท่าวิ่ง ยืนให้น้ำหนัก กดลงบนเท้าทั้งสองข้างเท่าๆกัน ยืดหลังและคอให้ตรงด้วยท่าพื้นฐานแม้เวลา เดินทางหรือวิ่งก็จัดอยู่ในท่าพื้นฐานเช่นเดียวกัน รูปที่ 4-19 ท่ายืนที่ถูกต้อง รูปที่4ถึง10ถึง20ท่าเดินท่าวิ่งที่ถูกต้อง ท่ายืนรูปที่4-21ท่ายืนที่ผิด รูปที่4-22ท่าเดินท่าวิ่งที่ผิด ท่ายกสิ่งของที่พื้น วางเท้าทั้งสองให้เหลื่อมกัน ระยะห่างระหว่างเท้ากับความกว้างของไหล่ ย่อตัวลงงอเข่าหน้าและคุกเข่าหลัง ลงไป ให้เท้าหน้าเท้าหลังและเท้าหลังประกอบกันเป็นมุมของสามเหลี่ยม ยืดหลังให้ตรงจับสิ่งของให้มั่นคง โดยใช้น้ำหนักสิ่งของที่จะยก ภายในหรือใกล้ฐานของสามเหลี่ยมนั้นให้มากสุด ยกสิ่งของขึ้นด้วยการยืดข้อเท้า การยืดข้อเข่า ข้อเท้าและข้อสะบักขึ้น และระวังให้หลังตรงอยู่เสมอ การวางของลงก็ให้ทำในขณะเดียวกัน แต่กับลำดับกันเท่านั้น รูปที่ 4-23 ท่าเตรียมความพร้อมยกสิ่งของที่พื้นที่ถูกต้อง รูปที่ 4-24 ท่ายกสิ่งของที่พื้นที่ถูกต้อง รูปที่ 4-25 ท่ายกสิ่งของที่พื้นที่ผิด ท่านอนที่ถูกต้อง พยายามนอนหงายตัวตรงเสมอเพื่อไม่ให้เกิดการบิดของกระดูกสันหลัง ลำตัวลำคอ และไม่กดทับอวัยวะต่างๆของแขนแนบลำวางแขนแนบลำตัวหรือกางออกเพียงเล็กน้อย จะวางมือบนท้องหรือหน้าอกก็ได้ นอนที่นอนที่แข็ง เช่น ที่นอนที่ยัดแน่นด้วยนุ่นหรือใบมะพร้าว เป็นต้น หนุนหมอนที่อ่อนนุ่มขนาดไม่สูงใหญ่จนทำให้หน้างุ้มคางชิดคอหรือขนาดเล็กจนทำให้หน้าหงายแต่ขนาดให้พอเหมาะแก่การรองรับสรีระ ศีรษะ แก่การรองรับศีรษะและลำคอ ให้อยู่ในแนวตรงหน้าตรงคางชิดคอ ให้คอยืดตรงจากด้านหลัง อาจจะนำหมอนอีกใบหนึ่งหนุนรอง ใต้ข้อพับ เข่า ให้เข่างอ เล็กน้อยเพื่อช่วยผ่อนคลายแรงดึงของกล้ามเนื้อ ขาหน้าท้องและหลัง รูปที่ 4-26 ท่านอนที่ถูกต้อง รูปที่ 4-27 ท่านอนที่ผิด หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่นอนที่อ่อนนุ่มยุบตัวจนทำให้ หลังโค้งในเวลานอนได้ก็อาจนำผ้าขนหนูที่ใช้สำหรับเช็ดตัวมาม้วน เป็นแท่งดังภาพ ทำให้มีขนาดพอเหมาะพอดี สำหรับแต่ละคน มาหนุนวางตลอดแนวร่อง ของกระดูกสันหลัง ในเวลานอน โดยปลายข้างที่เป็นแผ่นให้สิ้นสุดอยู่ที่แนวเอว จะสามารถช่วยให้กระดูกสันหลัง อยู่ในแนวภาวะสมดุล ถ้าจะให้ดีควรวางไว้ใต้ที่นอนหรือผ้าปูที่นอน เพื่อจะได้ไม่เคลื่อนที่ออกจากแนวเดิมในขณะที่ทอดกายลงนอน รูปที่ 4-28 วิธีม้วนผ้า ถ้าเราสามารถรักษาโครงสร้างของ ร่างกายของเราให้อยู่ในสภาวะสมดุลตลอดเวลาทุกกิจวัตรกิจกรรมก็เท่ากับว่า เรา รักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงไปด้วยเพื่อจะได้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เรา มีสุขภาพดีตลอดไป ครับสวัสดีครับสำหรับบทที่ 4 วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อย นำเข้าสู่ บทที่ 5 ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับทาง YouTube สวัสดีครับ